จะกี่ล้านรักแท้ก็ไม่สู้หนึ่งรักที่แม่มีให้ จะกี่ล้านกำลังใจก็ไม่เท่าหนึ่งอุ่นไอจากแม่เรา เมื่อเข้าวัยหนุ่มสาวเนี่ยทุกคนเนี่ยต่างตั้งหน้าตั้งตาตามหารักแท้ โดยอาจลืมไปว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยหลงรักเราเนี่ยตั้งแต่เราเกิดมา และก็ไม่มีทีท่าจะหมดรักจากเราเลย อย่าให้รักแท้เนี่ยเป็นแค่รักข้างเดียว ไม่มีสมองเนี่ยไม่เป็นไร แต่มีมารยาทกับความกตัญญูเนี่ยแม่ให้เอาติดตัวมาตั้งแต่ตอนออกมาจากท้องด้วยนี่นา แว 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 เครดิตยายจันข้างวัด
กรรมเนี่ยที่เคยทำร่วมกันมาเนี่ยดึงให้มาเจอกันมาอยู่ด้วยกันเริ่มต้นด้วยความรักต่อกัน จะต้องต่อยอดความรักเนี่ยให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั้นเนี่ยต้องใช้ความเข้าใจในธรรมชาติในตัวตนนะที่แต่ละคนเนี่ยมีติดตัวมาด้วยกัน ด้วยการยอมรับในข้อเสียของกันและกันให้ได้ จะได้มีเพื่อนร่วมทางที่จะเดินไปสู่ความสุขเพราะระหว่างทางเนี่ยปัญหาและอุปสรรคเนี่ยมีมาก เพื่อนร่วมทางเนี่ยจึงมีความสำคัญนะดังมีคำกล่าวที่ว่ากัลยาณมิตรเนี่ยคือที่สุดของพรหมจรรย์